สบายที่พี่น้องข้ต้นเขาสู่ช่องทิปแชหนอได้พี่น้องสบายดีตอนบบ่บยๆที่ว่าสิเขาส้วนเนี่ยวันทด้เขาสวนอะไรได้พี่น้องเพราะที่ว่าเมียนหองเลยเมียนเครื่องเมียนห้องตอนนี้ทิปยซีผ้าเอฟซียางไบเบิ่งหน้า,ม,นาม่โยเมน,นีแมนพื้นปันเขาแล้วก็รดนงท้ายเนาะที่ว่ามาปันยุทธายเสือนลด,ลดนวดเขาเนาะ แต่ว่ายูเล่าเอิญรถปั่นเขาแล้วก็จะพาพี่น้องไปเบิ้งสำหรับหายหน้าข้อประโยชน์เอฟซีเขาเป็นว่ายูเล่าหายหน่อยหายใหญ่เกินวะหายหน้าคือหายหน้า,นานเนี่ยโบแมนไหลเลยพี่น้องหายหน้าไมา่เทียงว่าที่มันเป็นสีแจ่นะจะเอินเป็น,เป,นเป็นหายแต่โบแมนไม่เที่งว่าไหลฟังไทยเลยเป็นขอบเขตหนึ่งช่องซามิยังไปสิ แต่ว่าไล่ไล่ทีที่เบาหันก็คือไล4สี่สิบเมตรคูณสี่สิบเมตรคือทีเอฟซีหวานแล้วพี่น้องทีเอาลงในคลิปก่อนว่าหน้าซ้องไลประมาณซ้องไลเนาะคาจางังประมาณซ้องพันหาหรือว่าประมาณหลานายประมาณหลานหานี่แหละหรือว่าเมนูเราจะากนะจากเม้าระหว่านี้ยังถือได้เพราะว่าทาจาังค้นเกี่ยวนะ จะมือละเส้นเนาะยังตำกระใสไล่คนกว่าสี่เหลวนะพี่นอ้องแต่ว่าจางรถแล้วแป๊บเดียวก็คือว่าแล้ว,แล,วแล้วนะและ้วกาก้านเกี่ยวนี่เพิ่นจจ้าบริไลเป็นไายเนาะ HFC เขาเมนว่ายูไทยจะเกี่ยวประมาณไหลละห้าหกร้อยบาทแต่ว่ายูพี่หันเขาเจ้าบริเมาเป็นลายแบบนั้นจะเบิ่งหน้างานเลยว่าประมาณซำนีซานีเขาสิเหาสํานีซมนีเลยหับเมาไปเลยอย่างสีนะพี่นอ้องแล้วก็อน้แมน ทีหน้าที่ว่าได้ค้นเข่าเมื่อวานนี้เนาะทีที่ว่าประมาณซองลายคืออันนี้พี่น้องเบิองในกลกองก็คือว่ามันกว้างเนาะแต่ว่าที่จริงมันกะบริกว้างเพราะประเทศไทยพี่น้องทำไมเฮาเบิรงด้วยตาเปล่าฮะเนาะกะขันแม้งซีเกิลไายไปกะสิประมาณจะหาซิปแมทนี่แหละแต่ว่าบ่วอดล่อแน่นอนหายหน้าหายหนี่นะเมืองในเกอะเพราะว่าเาใส่เล่นไายใส่เล่นกว้างเลยมันก็เลยเห็นเป็นมุมกว้างๆได้ เนาะซ่องไห่นี่แหละที่ใหญ่กว่าโมอันนี้ก็สิป,ประมาณไหลกว่าๆนี่แหละคั่นว่าเกินไหลไปกะน,นี่ก็บ่บ่เกินบ่ฮอด2ไหลน้อยๆกับไห่นี่ไห่นี่ก็บ่ได้กว้างฮอดปได๋มันยาวไปหันซื่ขขอๆเนกว้างก็ทางนี้แล้วก็หกน้าเพิ่นก็อยู่บนนี้แล้วก็หนั่นเท่านั้นหน้ามันยที่ว่าเพิ่นให้เ,เข้าเกี่ยวหยนี่นี่บ่คอ่อยมีหญ้าพี่น้องนี่ึดู หอยลายแต่ว่าหายนี่นม่แต่หยาเลยหยนี่คุณอาหนี้ยาเนี่ยตอนนี้หนึ่งซองไปหันเบิดตัวน,นี้คือซีเมนต์เป็นหน้าเดิมที่เผิ่นบริหารเขาปับ๊บล้วปั๊บแทกก็มีแต่หายนี่ก็หายหนั่นนะพี่น้องขาปั๊บมาประมาณหนึ่งหมื่นบาทที่ว่าไม่ย้อนเราให้ฟังซ่องซองหายหน้าตัวน,นี้ครับพี่น้องหมื่นบาทขาดุด ทิพอยากปั๊บยู่แต่ว่าคารถมันแพงเห็นว่าจิงอยากได้รถไทยนะพี่น้องอยากเอามาปั๊บทีหน้าตัวเอ,ง,องนี่แหละจ่างเข้ากันหนาจะไล่เหมื่นอยู่น้องายไส้ฝนเมื่อแป้งรถเพราะว่ารถคันนี้มันแพงแลยใส่รถอีกคันหนึ่งคันเลยหยาดกับแม่นิสาไปส่งเล็กหน่อยถึงก็เลยเมื่อแป้งรถราคาที่จะพามาเบิง่งในวันนี้ก็คือ หลดคล้องทีมงานเขาเองทีมมาผ่าเขาห้เมโยเนาะหลดน้องชายทุกอย่างเริ่มมาจากยูทูบอีเรียพี่นนอที่ว่าเป็นต่อเพินหะารต่อนเป็นทุนเป็นห่อนตอนทำอีสตตอนเริ่มแหลกเ,เบิ่งเขาพี่นี่วา่าสิได้ไล่ปะทีมงานเท่ากับยู่พีเบิร์ดเนาะแมนิซาบัวคำมาคนเขาเซอร์เมยอดนี่ ไม่โยดบอกว่ารถนวดเขาลัว่วรถผ่านเขาเนะี่ยมันจะใส่คนลายนะพี่เนาะทีมงานเพิ่นก็มีลายคนเลยเบิร์กซินะ่าพี่เบิกหนึ่งเออหนึ่งซองสามมีสี่คนคุณอนะทีมงานเพิ่นนะอันนี้ที่คุณนางอยู่เทิร์กในโบแมนเนาะช่องไอโน้องลูกำผาที่ว่าเพิ่นมาเกี่ยวเขาแล้วก็มาขนเขาสวยพอ ลกเวลาไปผ่านเขาวผ่านย่างนี่เพื่นกจ็จะเอาเข่าเนาะสมมติว่าชีน่าหนึ่งได้ลอยสอบเพื่นกจ็จะอยู่แฝดสอบแล้วก็แฝดสอบนั้วก็ถอนไหวแล้วก็เพื่นกจ็จะมาแบ่งก็พิ้งงานเพื่นแต่ว่าบ่กหัวเพื่นแบ่งกันจะได้ตอนนี้ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆได้เงินว่าได้ลอยป้ายกระสอบนั่นแหละตอนนี้แต่ว่าเพื่นก็ลงทุนไล่ลยอยู่เนาะทั้งน้ำมงน้ำมันแล้วก็ซื้ออาหารการกินซื้อน้ำเลี้ยงทีมงงานเพื่อน แล้วก็เขา่าเข่าก็ขึ้นแมนอยู่เพื่อนั่งมือเลยทีมงานอาจจะไปดีคือเนี่ยคูณหนึ่งก็จะเอาเข่าโหลด่านกุทธทั้งหนอกกะจะเกี่ยมเวลาตีปันเข่าก็คือต้องแก้ตอกออกเจนซีนะพี่น้องก็เลยต้องมีหลายคนสีบัวหันคือพวกทำเด้อพี่น้องนี่อันนั้นก็ทีมงานเขาเปิดมาเบิง่งเขา่าไมโยดวัตสีดได้ไล่ประเด้ปีนี่ บอปะคัมเอฟซีว่าเจอแต่ง,งานหนักๆเลยปะคำมย่าหอออง,งหน้าไอกอ็อกอีกพี่น้องอันนี้หน้าไม่โยชน์อันนี้เนี้ยเอาไปเห็ดฟุลซี่มะพราวนี่ค่ะเธอได้กีเพื่องก็งมันมุนๆเนี่ยอยู<ด>่เพื่อนอนะทิทย์กับมากอยู่ได้แจ็คสอบและนนี้ค่ะ ไม่ยอดเอาเมื่อนน้ำแหน่หรอป๊อเอาเมื่อนน้ำแหน่แล้วข่าวนี้หรือยังเออพนตกได้จักสอบแหละเออได,ได้ได้หาซิปกว่าก็สอบและจะไดงแมรีซ่าเ,เดี๋ยวคนหนึ่งก็จะเป็นปูนอันนั้นเทียนเขาก้นโต๊ะคนเลยเอาเขาเมื่อบาดน,น้ำแน่ละ แต่ก่อนนี้แถวนี้เป็นป่าเฮ็ดเขาได้นี่ป่าเฮ็ดปวกแถวนี้มีแต่เฮ็ดปวกเลย่น้องแต่เดี๋ยวนี不不้หันเป็นขอบเขตที่ดินของใครของมันเลยให้แม่เปิ้ลปินอันนี้ลงไตเนาะลงมันลงไตปินลงน้ำปีปลาลมมันตีกับบัวตองห่วัวบัวข้าม่น้องทีมงานซ้ายลุย ซ้ายลุยจึงอยู่น้ำใดซ้ายบลุยนี่อยู่น้ำทีมงานบระดยนึงมันมาช่วยกันรถผ่านนีทาวาขับไปคนหนึ่งซ่องคนนี่มันกะเมื่อยลายได้นี่แล้วมันกับรท่านผอมเนาะเขาก็เลยมีไลยคนนี่อันนี้ยังว่ามีทีมงานเจ้าข้องา้าสวยน้ำได้นี่บางบอลเพิ่อนกะไม่ได้สวยเพิ่นกะน,นางเบิงเนาะเด็๋ให้ไปไลยคนกะสะดวกกวา่า คุณแห้งแต่ไลยเติบแต่หาคาใจใจกระซุ้งอยู่รถนี้น้องสายสื่อมามือซองมือไอ้แซนกว่าบาทนิดนิดแซนสีบอกคือว่ามิเตหัวรถนี้ได้พี่น้องส่วนจักรถไทยยังขนาดเป็นคองเข้าเองตัวนี้เป็นมือซองตะกอนเมื่อหนึ่งมิแตหแซนสีหนึ่งได้หัว่านนี่แต่ว่าล่างๆมานนี ขึ้นหัวแซนแปดุ้นะเมื่อหนึ่งอันนี้มันซื้อเมื่อซองในแซนซีง่วงเข่าวะเอาเห็นแนวป๊ามัด้าไงเขาซองมเซวพี่นาจะรับมาซัเป็นเดานี่พีตัญญา บัวข้ำห้าผู้บ่าวมาเห็นหน้าม่ยศเนะก็บข้าวขาหน้าทำหัวข้าให้ัวข้าห้าผู้บ่าวมาเห็นหน้า ไปได้มากป้อมไปนี่นทำไงฮะเอ<า>เอ,าเอาทาอยู่เทิงทายคืนนั่งล่ะเท้าคืนเหล่าซองไอ้หน้องลูกลมหายได้พี่น้องกว่ายแม็นยูพี่อีพูน้องแม็นเท้าเขาลงตลุดสวยพยศอยู่เพื่อนทีมห้ากระจือน้องเพื่อให้ไปน้องอู้เอาเข่าใส่รถ่เป็นน้องเพือได้ค่ะเสือเกียวลืมคิดว่าทีมงานเพคนหนึ่ง ทีมงานผาดเขานี่ก็มีแต่คนเองนี่พี่น้องเสื้อแดงนี่เสื้อแดงแมนนี่าน้องไผ่เสื้อลายนี่แมนล้านน้องเนาะลูกค้องนระเปาลังเกลือกหินนะเสื้อลายนี่เมียเป็นเสื้อบวัวนี่บวัวคำกระลังหายหนามแมนนายสางสางเฮียนนุน่นสว่างได้พี่น้องเสื้อดัมนี่ละแมนมาก,กับนายสางเสื้อเกี่ยวหันแมนน้องเคย น้องสายจักเพิ่นไปใส่มีแต่พีแต่หนอ่อยู่ว่าไมา่ทำกันเธอกำลังนับเขาไก่สิแลลวแล้วตอนนี้ยังเรือตอนนี้เมื่อกี้มีคนมาห้าอีกเนาะจะให้ไปผ่านเขาแต่ว่ายังลายหลาดอยู่เพิ่ไปตงอีน้อยเรียบร้ยบอยแล้วจักโซจักจักซอมนีม่ไม่ยอดเท่เฮ้ หกสิบสองหกสิบสามนดห้าสิบเอ็ดตได้ยองเงินนบม่บดอยู่ในยุโรไมนเบนูน่อยเออนัาห้าสิบเอ็ดลงมาทำริเพเาว่าอไกลเขาไปนข้างนอีกเป็นลงาแล้วแล้วน่ะแล้วหาก็หากันน่นแล้วเ้ข่าฮะกเจ้าบ้าตัดฮะโอ้อยัดบเลยไปยังหกิหาสองเหหอ น่นได้ไลก์กพี่กในห้าชอบพี่กาในหกชอบพี่ก่ในห้าได้หกสิอบพี่น้องได้ห้าซอบพี่กห็นหาอบเอกระสอบผสมบอสไปถอกเอาเมื่อเอาน้ำถอกใส่ิปถอกเป็นตะใจมีน้ำมันพากันยังบเยียงหรอกยเพชรเป็นยังมันเปียกแหงเออเปียกเล่นปนตรงผลนั่้เอัน้ำฝนตกแห้งแล้ว เมื่อกี้มีคนไม่ใกไดรถผ่านแต่ว่าเบวางเขาเลยว่ะจิเป้หาท่างอื่นแต่ว่าทีมงานเข้ามาเนี่ยหาวังลานยังมาทันแล้วนะคนต้องการไล่ยร่นรอาันนี้ออันนี้เนียคนต้องการไา่โยรถผ่านมาเบิ้งมียปันเขาเรียบร้อยแล้วพี่องเะค่นตั้งว่าลอยสอบจะหาเอาแปดสอบอันนี้เขาสีมาสอบแต่จักสอบพี่นนอะ ทุกอย่างคือการลงทุนแหละกะเฮียนหูเนาะมีรหลดปันเขาปีแหลกเบิ่งว่าลังเสศจสินภารกิจทุกอย่างแล้วจะได้เป็นเงินประมาณเท่าไรหรือว่าได้เป็นเขาว่ามาณเท่าไรเนาะแต่ว่าจะหน่อยก่อนเราดูหน้าแสงอีกปันเขาหน่าแสงตอหลัวลกาปีนี้เขาก็จะเหตุนหน้าแสงอีกพี่นนองแต่ว่ายังไม่ทันได้ลงไปเบิ่งว่านามบกซ้ำได้แล้ว เพราะว่าตรงไหนลงไปทางหนาขี้แก้วเพราะว่ามันมีต้นขี้แก้วลายเด้หน้าบริเวเห็ดลายปี๋เนาะมันก็เลยว่ามีต้นขี้แก้วขึ้นมาเมื่อเพื่อนมันนี่แล้วก็ซื้อเมื่อห้าปลูกอันนั้นปลูกต,นต้นไม้ทิพต่อเห็ดไป้งมือละน้อยพี่เ้องแล้วก็อยากแป้งหัวพอหัวแบะกับเขาไกลกระเขา ละน้อยของการเหตุส่วนเนี๋ยนี่มันบ่ทันได้เป็นหูเป็นหางกะบทันได้เป็นตาเบิงแต่ว่ากัต้องที่ตามไปเรื่อยๆพี่นออ้องด้เห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นมาทุกอย่างแล้วตอนนี้อยู่ในสวงเป็นสาวส่วนสาวหน้าแต่ก่อนแถวนีนี่บ่ได้มีบานคนนันนี่พี่น,ออน้องพูนเฮื่อนอยู่ลุมพันเหมือนเฮื่อน หมูที่หมูสมนิดเลยสมัยเฮียนมาันยุม่มหลังเยียนจบหลักการอย่างไงกันไปเฮียนต่อแต่ว่าเคยพาน้องหน้าไปอยู่เด็ดแลนวนะนี่แถวนี้เป็นที่หน้าอยู่แต่ว่าเป็นบานคนมึอแล้วบริลี่วิวหมู่บ้านในเบิงปีสองพันสี่ว่าเป็นจะได้เนาะนี่เพื่อนนี้เป็นบานลายล,างลยังแหละสิบกว่าลางังไปก่อนนี้ ไตะหย่านได้แถวนี้เพราะว่ามันมีแต่ปลาแล้วก็ติดปาสาหอเพือนแล้วเพื่อนเ่ากั็ยืนนี่ไกลๆนี่เลยขอยนหน้ามีโยนนี่เหินอยู่ฝากทางไปนี่เองหลังจากทีมาจากเบึงมโยนผาดเขาอย่างตอนนี้ทิพกะกบมาเหอนแล้วก็สีปลูกตนน้นไม้ขำแล้วแหละตอนนี้เห็นอันนี้น่ก็ คำเลยกะซิมาปลูกนี่มาข้ามแปเนาะงเลยว่ามาข้ามเถศดถิบมกักินเนี่ยพี่น้องก็เลยว่าซสือมากปลูกปลูกไว้เราซักต้นยังซองต้นแต่ว่ามันเคือเทศดเอ็มเอ็มมาข้ามเทศดนี่มันใหญ่นาะก็เลยสอกบนปลูกยากก็เลยว่ามาปลูกใสข่ขานองนี่ดีกว่ามาจึงโป่งแซงแล้วก็ไก่นามพร้อม เ้วก็ให้มันเป็นห่มในะอนาคตได้นะพี่น้องอุปกรณ์เท่ากับมีขีแกบมีขีแกบแล้วก็มีขี้งัว่ี้งัวนี่ละแมนอยู่ในส่วนเขาเองเนาะอยู่ในของงวเขาเองก็ลงไปเลยขีงัวก็งามๆเป็นอันนั้นผุนงาม,งาม แล้วการน,นี้เป็นฝางเนาะมาใส่ให้มันยุ่ๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนำมัดของเราเฮาจะใส่บัตรหดจัยเอาขึ้นก่อนผสมคิ้วกันอันนี้ก็จะมีดิ้นแน,น่แล้วกันคิ้วแน่ โอ้เสียงเขาหลังรถได้ชัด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 เอาดินนี่ผสมนำกแล้วต่ว่าทิพย์จะบประห้ยมันสูงกว่าดินเดิมเวลารถดหนักแล้วมันจึงโหงลงเลยเพราะว่าดินแถวนีน้มันจะแข็งะนะพี่น้องแล้วก,ก็เพื่องลงผสมมันสวยๆ ประมาณนี้ขุดบรรัไดเลิกพี่น้องเขาอะแข้งลืมมาจุ่มหนาว้เนะาะพับมันไดอยู่ต้นไม้ต้นนี้ก็เอามาโดนเติมแหละก็ได้ปลูก ต้านานันนะปลูกแล้วเดี๋ยวปลูกต้นนี้เดี๋ยวปลูกสองต้นนี้แล้วจึงพาเอฟซีเบงปลูกเรียบร้อยเลยจังสิพาเอฟซีไปเบงฟังคุณวาจะต้องท่มพี่หลงเพราะว่าไก่มันสิมาสาก็ส่วนประมาณนี้ กีเา้าละบุกแล้วแล้วก็สซีทอกถามลงลกรงซีเลยไม่นนอะวางให้หมดเลยส่วนคูที่ซองนี่ทิพย์จะใส่จุลินซีตัวนี้เป็นจุลินซีหนามมากเอ็มก็จะใส่ ลงไปเลยโคตรเาหวังวง่วสิกินมาเนาะตัวนี้เพราะว่าตันนั้นทิปเอาวันน้ำโอไไปนะต้องได้เหตุหัวบ่ให้งว่วงเขาอีกแล้วพี่น้องจะได้กับปลูกไปก่อนคอยมาเหตุหัวที่ลงไก่จะได้บกี้ย ีละแมนบัวคพำผนมพขุมมพไว้ยหายทิพตแต่เมื่อวานเนี่ยทั้งเมื่อไม่หาต้นที่นนอะมาเคลอดเทีนมาค้ามเทีนมากินแห้งถึกเลยมาปลูกซะเลยซะขี่เก็บขี่รัว ไปเฮียนมาแต่ก็บบ่ได้ใเมื่อทุกอย่างเราพี่น้องมึงที่มัดกะเตรียมบ่ท่านให้ถือวิสาการเป๊กๆกะเ,เ,เตรียมบ่ท่านผสมกันน้องวัลหลักขึ้นเที่ยงแล้วน้องวั ากออกมาทางหนอกแหละทิพยันมันเข้มไายตอนปลูกทมีฬนะพี่น้องซามต้นทมิฬมีทิพยกะเห็นแนวนีน้แหละแต่ว่าตอนนี้หันกำลังงาม,งามเลยเลยกำลังขึ้นงามเลยยันตะโง,ง่ดึงเด้อตอนนี้จะได้พาหงอกะต้นดูสะเลยเนาะ เหมืองก,กุกต้นอีกอ่ะงัวด้งงวหรือแบะแล้วดึงเัเ้งบมยอยนี่ยเวลาเอาใส่ยังซีนะกระทุนแห้งไปไล่เหมือได้ไวเวลาเอาบอดีโด้โคตหนามนะพี่น้องปกไว้กัดไก่ไก่มันส้นคือเกาโคตรทำอิดลดลงเลย มืนอนี้พน่นใหากับเ้าตกได้นี่พี่นเนาะหาวัดตกแป๊บเดียวหนึ่งคู่ที่ซองเนี่ยเขาจะใส่เป็นนำมาร์กเอ็มที่เริ่มใส่เอ็มหล่อย้สำเร็จเนี่ยม,มันมีเฟื่อกมันก็เลยปรยักซึม หอมนะ้ำมากเลยหอมกะรับตาลนี่สาว่ามินที่เราหอมฮันตะไก้มาสะตรงได้เอาอยังมากอบอีกที่หนึ่งพี่น้อง มาเห็ดส่วนอู้ผักบัวรเรางามเลยงามกว่าทีป่ปลูกอยู่เนเื่อ,อนนี่ได้ฮะน่นะโอ้บัวรเรางามงามนี่เรามาปลูกสนีแมาทิพงามเลยตอนนี้ก็คําแล้วพี่น้องคำงามแล้งแล้วนำน้องนี่งามในน้ำยัางไรอยู่แต่ว่าทาเป็นสวงเดือดสีเดือดหาและกระบ,บก พวกจุดสีแหงหมดแหละตัวนี้เป็นตัวที่ที่ปลูกก่อนนาะนี้แล้วพี่น้องกำลังงามเลยม,มันมีขี้แกบขี้งัวอยู่ทางลุงลวเวลาเอาโคตหนามลงไปก็ถือว่าลอกไปเลยดินบาดเจ็บสบายลยพี่น้อง ปฏิบัติหนักแต่ว่าฝนกระตกแลวแหละวันนี้น,นะเป็นสวนปลอดอนานเลยได้ไหมพี่น้องปลอดเคมีเลย กำลังงามเลยพี่น้องทีนนี้มันอยู่ใกล้ทางเข้าของหัวก็เลยว่าเห็ดแนวหน้าแน่ยันว่าจกนะเรียบร้อยเวียยมานน่สำนีกรพี่น้องเป็นสีว่าให้เห็ดเบียยคอยเป็นคอยปมือละเล็กละน้อยตอนนี้กะพืชสีผักกนแล้วเพี้ยอะไรพี่น้องกะจะได้แะพักคอยน้องเป็นกำลังใจในการ <Keep. S 2> เห็ดคีบเห็ดส้วน ไปการเริ่มตัวการเกษตรแบบเต็มตัวเลยพี่น้องค่ะสําหรับคลิปนี้ทิพย์กับสิคอโตพักผ่อนกันด้พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหนา้าผักกดไลายกดแชรบเป็นกํลังใจทใิพย์น่ยเด้อสวัสดี